Hello สาวๆ วันนี้ก็ มากันกับ ที่เขาเรียกกันว่า Story Time คือช่วงเล่าประสบการณ์ชีวิต คือล่าสุดเนี่ยได้เดินทางไปญี่ปุ่นไปเที่ยวไปพักผ่อนไป you know slow life แต่ผลสุดท้ายก็ไม่ได้ slow life เท่าไหร่เลย คือเดินขาลากทุกวันเหนื่อยทุกวัน แต่ก็ <laughs> ประสบการณ์ชีวิตอย่างหนึ่ง ถ้าเกิดใครที่ตาม Instagram Facebook อะไรพวกนี้ก็จะเห็นว่าช่วงวันสุดท้ายที่เพร์ลอยู่ที่นู่นคือเพร์ลหายไปเลย หายไปจากสารบบโลกนี้แล้วก็ ก็มาบอกกันแหละว่ามันมีเรื่องที่แบบเครียดอยู่แล้วก็ไม่สบายใจ แบบ <laughs> ที่มันเกิดขึ้นคือ ด้วย เหตุการณ์หลายๆอย่าง ด้วยความสะเพร่าของเราเองคือ วันสุดท้าย ได้ลืมกล้อง Sony เอ เจ็ด Mark ทู ในห้องน้ำสาธารณะ ที่ย่านโอโมเตะซันโตประเทศญี่ปุ่น แล้วรู้ตัวตอนที่อยู่สนามบินแล้ว ถอนหายใจ คืออ่ะเล่าเท้าความเหตุการณ์ทั้งหมดที่เกิดขึ้นคือวันสุดท้ายเนี่ย ก็นั่งรถไฟออกไปย่าน โอไดบะไป อควาซิตี้เพื่อไปซื้อขนมแมวไปไกลมาก จากทาคาดะโนบาบะแถวชินจูกุ นั่งไปโอไดบะ ประมาณเกือบเกือบชั่วโมงหนึ่งเปลี่ยนรถไฟนู่นนี่นั่นแบกของกันพลุงพลังฝนตกแบบชีวิตลำบากมากวันสุดท้ายฝนตก ไปถึงโอไดบะ ก็ไปซื้อของอะไรเสร็จเรียบร้อยเสร็จแล้วก็นั่งรถไฟกลับมาเพื่อจะมาย่านโอโมเตะซันโตเพราะว่ารู้สึกว่า ยังมีเวลาเหลือแล้วก็ยังเก็บอะไรที่อยากเก็บไม่ครบ ก็เลยนั่งรถไฟกลับมา พอ เดินก็คือตั้งเวลาไว้ว่าสองทุ่มเนี่ยจะออกจากตรงนั้นเพื่อที่จะเดินทางไปสนามบินเผื่อเวลาไว้ชั่วโมงนึงสวยๆไปถึงสนามบินสามทุ่มเก็บกับแพ็คกระเป๋าใหม่ แล้วก็ เช็คอินอะไรเรียบร้อยมีเวลาเหลือเฟือ พอไปถึง สนามบิน ตอนประมาณเช็คอินอะไรเรียบร้อย ไปไปร้านอาหารไปนั่งกินข้าวตอนประมาณสี่ทุ่มกว่า ก็จะหยิบกล้องออกมาเพื่อที่จะลงรูป เปิดเป้มาแล้วก็แบบหันไปถามแฟนว่าเธอกล้องโซนี่อ่ะ แล้วเขาก็หน้าหน้านิ่งไม่รู้เรื่องประสีไม่รู้เรื่องอะไรเลยหันกลับมาบอกว่า ไม่รู้เขายังไม่ได้จับเลยนะวันนี้แบบ คือณตอนนั้นคือทั้งชีวิตคือตกลงไปที่พื้น แบบ ร้องไห้ สติแตกอยู่ในร้านอาหารที่สนามบินฮาเนดะแบบ ฉันทำเวรทำกรรมอะไรไว้วะ คือตอนนั้นไม่รู้ว่าลืมไว้ที่ไหน ไม่รู้ว่า ลืมได้ยังไง ไม่รู้เกิดเหตุการณ์อะไรขึ้น คือคิดมาตลอดว่าอยู่ในเป้ ใส่ไว้ในเป้ กล้องตัวใหญ่ แล้วเป็นกล้องที่ยืมมาจากโซนี่เพื่อที่จะเอามารีวิวให้เขา มีมูลค่า เจ็ดหมื่น บาท ลืม ไว้ในห้องน้ำ คือ ตอนนั้นคือแบบ แฟนก็นั่งไล่ถามเลยว่า ไปลืมไว้ตรงไหน เราก็ร้องไห้ไม่รู้เรื่อง เราก็บอกว่าไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้ เขาก็ไล่ไล่ไล่มาถึง Apple Store มาถึงห้องน้ำ พอบอกห้องน้ำแค่นั้นแล้วแบบ ลงไปนั่งกองอยู่กับพื้นเลยค่ะ ทิ้งร่างสละร่างลงไปนั่งกองอยู่ที่พื้น ร้องไห้ เป็นบ้าคลั่ง คิดว่า มันไปแล้ว มันไม่มีทางกลับมาหาเราอีกแน่นอนมัน ไปไกลแล้วแหละ ก็นะตอนนั้นก็ไม่รู้จะทำยังไงก็เลย โทรหาพี่เขย พี่เลียวเป็นคนญี่ปุ่น ซึ่งอยู่อีกเมืองหนึ่งตอนนั้นก็โทรหาเขาแล้วก็บอกก็เล่าเรื่องราวเหตุการณ์ให้เขาฟังว่าเกิดขึ้นอย่างนี้ แล้วก็ร้องไห้ ตามสเต็ปว่าไม่รู้จะทำยังไง เขาก็โอเคใจเย็นๆ เขาก็ถามว่าจำได้ไหมว่าลืมไว้ที่ไหน ตรงไหน เขาเราก็บอกเราจำได้ ในห้องน้ำ pin สามารถ pin location ใน Google Map ได้เลยว่าฉันลืมไว้ตรงเนี้ย เขาก็แบบโอเค เขาบอกใจเย็นๆก่อน แล้วเดี๋ยวเขาจะดูว่าเขาทำอะไรได้บ้าง เขาก็โทรหาสน.ทุกสน.ที่มันอยู่ในบริเวณนั้นเนี่ย แล้วประมาณเขาก็บอกให้เราขึ้นเครื่องไป เขาบอกให้เราเข้าเราเช็คผ่านเข้าตม.แล้วเข้าไปข้างในซะ เราก็เข้าไปประมาณห้าทุ่มครึ่ง พี่สาวก็ไลน์มาบอกว่าโอเค นี่คือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะ มี คนเอากล้องโซนี่สีดำสายสีดำ มันมีอยู่ตัวเดียวในโลกสินะ กล้องโซนี่สีดำสายสีดำ เอาไปทิ้งไว้ที่สถานีตำรวจแห่งหนึ่งในย่านบริเวณใกล้ๆกัน แต่ไม่รู้ว่าเป็นของเราหรือเปล่า เพราะสถานีตำรวจนั้นปิดแล้ว มันดึกแล้ว แล้วจะเปิดอีกทีคือวันที่สี่ วันนั้นคือวันที่สอง วันที่สามหยุดหนึ่งวัน เพราะมันเป็นวันหยุดของเขา ก็ได้แต่รอ เขาพี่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 เลียวเขาก็ถามว่า มีอะไรที่มันแบบเป็นจุดเด่นไหม description ของกล้องเป็นยังไง เราก็บอกว่าเปิดกล้องดูเลย ในกล้องมีแต่รูปเรา ผู้หญิงผมสั้นๆหัวขาวๆ มันมีแต่รูปเราอยู่ในนั้น เขาก็แบบโอเค พอ ก็ก็คิดสภาพกันออกนะ ระหว่างวันที่สองกับวันที่สามจันทรัตน์จะเป็นยังไง คือนอนจมกองน้ำตาร้องไห้ พอเขาบอกว่าอย่าคาดหวังว่ามันเป็นของเรา ให้หวังว่าสักสิบเปอร์เซ็นต์มันเป็นของเรานะ ตอนนั้นก็คิดว่าจะใช้หนี้เขายังไงวะเนี่ย ทำไม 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 พอเช้าวันที่สี่ก็เลยไลน์ไปถามพี่เลียวว่าเป็นไงบ้าง ได้เรื่องอะไรไหม อะไรอย่างนี้ แล้วเขาก็บอกว่าอ๋อแบบยังยังไม่ได้โทรถามเดี๋ยวโทรแล้วบอกนะอะไรอย่างนี้ โอเค แล้วก็รอ สิบเปอร์เซ็นต์ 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 ประมาณชั่วโมงสองชั่วโมงต่อมาเขาก็ไลน์มาบอกว่า โอเค they found it it's yours นะตอนนั้นคือแบบ ไม่เคยดีใจอะไรมากเท่านี้มาก่อนในชีวิตคือ เฮ้ย มันได้คืนอ่ะ มันเจอมันไม่หายอ่ะ เข้าใจอารมณ์ป่ะว่า มันไม่ได้ลืมไว้ในร้านอาหาร โรงแรม ร้านเสื้อผ้า หรือแบบร้านค้า ที่มันแบบดีๆอ่ะ อันนี้คือลืมไว้ในห้องน้ำสาธารณะ บนถนนช้อปปิ้งแบบ โอกาสเปอร์เซ็นต์ที่มันจะเจออะที่มันจะได้คืนอะมันน้อยมาก รู้สึกแบบ คือนะตอนนั้นแบบ โอ้ใครผู้หญิงคนไหนก็แล้วแต่ที่แบบเก็บมาให้ แล้วเอาไปให้ตำรวจนี่คือแบบฉันขอให้ชีวิตอยู่เจริญรุ่งเรืองแบบ ที่สุดแล้ว ตอนนั้นแบบแผ่ส่วนกุศลทุกสิ่งทุกอย่างให้เลยแบบขอบคุณมาก ขอบคุณมากจริงๆ จันทราสัญญาว่าเราจะจันทราจะไม่ลืมอีกแล้ว คือ มันคือความสะเพร่าของ ตัวเพร์ลเองที่แบบ ไม่รู้จักเช็คของให้เรียบร้อยก่อนออกจากห้องน้ำอะ ด้วยความที่ว่า มันพลุงพลัง เป็นคนเยอะไง ก็เข้าห้องน้ำคือออกจาก Apple Store มา ก็เข้าห้องน้ำแล้วแบบวางของทุกอย่างไว้ ตรงเก้าอี้เด็กอะมันจะมีให้เก้าอี้ให้เสียบตัวเด็กไว้เวลาแม่พาลูกแบบเวลาเวลาแม่เข้าห้องน้ำอะไรเงี้ยก็เสียบตัวเด็กไว้ ก็เอาเป้เอามือถือเอาเสื้อกันหนาววาง ด้วยความที่ว่ากลัวกล้องตก ก็เลยวางไว้ข้างหลัง ที่มันจะมีแท่นอะเป็นที่วาง เอาไปวางไว้ข้างหลังแล้วตอนออกก็ออกแต่ ข้างๆแล้วกล้องมันก็อยู่ข้างหลังแบบเธอ เธอลืมอะไรไปหรือเปล่า ฉันอยู่ตรงนี้นะ ฉันหนาวเหลือเกินเธอทิ้งฉันไว้ได้ยังไง เดี๋ยวคอยดูนะจะทำให้เธอน้ำตาตกในเลยทีเดียว <sighs> คือรู้สึกว่าแบบ เฮ้ยเราก็ไม่ได้เราก็ยังมีบุญอยู่เนาะที่ได้มันคืนมา มาถึง part สอง การเอามันกลับมาประเทศไทยเพราะตัวข้าพเจ้าได้ถึงประเทศไทยแล้ว ณตอนนั้นคือวิ่งวุ่นหาคนที่สามารถที่ว่าง ที่จะไปเอาให้ที่สถานีตำรวจเพราะเขาบอกว่าถ้าเกิดหลังวันที่ยี่สิบห้าแล้วมันจะถูกย้ายไปอีกที่นึงเหมือนเป็นแบบ Lost and Found Headquarter ของประเทศญี่ปุ่น แล้ว ตอนแรกจะให้หลานไปให้เอา ให้ให้ลูกของอาไปเอาให้แต่ว่าน้องก็ ออกไป field trip ต่างจังหวัด เพื่อนพี่สาว ก็ไม่ว่างเพราะเขาต้องทำงาน เสร็จแล้วก็นึกขึ้นได้ว่าทรายทรายทรายหมูน้อยอยู่ประเทศญี่ปุ่นอยู่ Tokyo นะตอนนี้ ก็เลย ไลน์หาทรายว่า อยู่ช่วยไอหน่อยนะ ต้องขอพระคุณทรายและแคมที่ไปเอามาให้เป็นธุระไปเอามาให้ขอบคุณมาก กราบงามๆอยากจะเบญจาคประดิษฐ์ลงไปมากเลยตอนนี้ คือ เราก็ต้องออกหนังสือรับรองมอบอำนาจให้ whoever ไปรับให้แทนเรา แล้วก็พอเช้าวัน รู้สึกจะวันที่แปดมั้ง เอ่อก็คุยคุยกับแคมว่าแบบ ให้เขาให้ไปเอาตรงนี้นะอะไรอย่างเงี้ย แล้วแคมก็ไลน์ถามมาว่าแบบมันแถวแถววัดอาซากุสะหรือเปล่าตอนประมาณแปดโมงมั้ง ตื่นไหมไม่ตื่น ประมาณสิบโมงเราก็แบบแคมแคมขอโทษเราเพิ่งตื่น เขาก็เลยถ่ายรูปส่งกล้อง มาให้ดูแล้วถือแล้วก็บอกว่า จะเรียกค่าไถ่เท่าไหร่ดี พอเถอะพอเถอะฉันร้องไห้พอแล้ว น้ำตาตกในไปสามวันเจ็ดวัน เรื่องนี้เป็นอุทาหรณ์สอนใจ สาวๆหนุ่มๆทุกคน วางของไว้ที่เดียวรวมกัน ถ้าจะวางของข้างหลังก็ให้วางทุกอย่างไว้ข้างหลัง ถ้าอยู่สามารถที่จะลืมทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิตอยู่ข้างหลังไว้ได้ ก็ ก็ไม่รู้จะว่าไงแล้วล่ะ คือคำพูดแม่ยังก้องอยู่ในหัวอยู่เลยบอกว่า เอาของของเขามาดูแลรักษาให้มันดีๆนะ แล้วมันวิ่งอยู่ในหัวตลอดระยะเวลาที่แบบไม่รู้ว่าเจอหรือไม่เจอไม่รู้แบบ จะได้คืนไหม นั่นแหละมันคือเรื่องราวที่เกิดขึ้น จันทรัตน์ in Japan เฮ้ กับการ ของหายแล้วได้คืน คือพูดเลยว่ามันเป็นอะไรที่แบบ มันเหมือนเป็น culture ของเขาอะที่ไม่เอาของของคนอื่นไปอะ มันเป็น culture ที่ประเทศไทยควรจะทำอย่างยิ่ง คือรักรักประเทศนี้รักประเทศญี่ปุ่นด้วยหมดใจ คือเราไม่สนใจแต่ว่าคนอื่นเขาจะแบบ มันเป็นอย่างงู้นอย่างนี้อย่างนั้น I don't care I don't care I love Japan I love Japan so much แบบ ให้หมดทั้งใจประเทศนี้ salute กราบ สำหรับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้กับเรื่องราวประสบการณ์ เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นใน Tokyo เป็นเหตุการณ์ที่จะฟัง จำ ฝังอยู่ในเซลล์สมองไปจนวันตายเลยทีเดียวแบบตอนนี้กลายเป็นคนพารานอยมากแบบ ของของของอยู่ไหนของกล้องกล้องกล้องอยู่ไหน <sighs> ชีวิต สำหรับวันนี้มีเพียงเท่านี้แล้วค่ะ บาย เศร้า แต่ happy แล้วดีใจเจอของแล้ว <sighs>